Welcome back to Thai War Machines ช่องของเราที่นำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องจักรสงคราม เทคโนโลยีทางการทหารและนวัตกรรมใหม่ๆของโลกรวมถึงมุมมองที่น่าสนใจสำหรับผู้ชมชาวไทย วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดยานพาหนะลำเลียงทางทหารรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2026 ที่เรียกว่า 2026 New Militärlogistikzug ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในด้านระบบโลจิสติกส์ทางทหารของยุโรป และมีความเป็นไปได้ที่จะถูกนำไปเป็นต้นแบบการพัฒนาต่อในหลายประเทศรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของ 2026 New Militärlogistikzug รถไฟลำเลียงทางทหารรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักและกำลังพลในระดับมหาศาล ความโดดเด่นคือความสามารถในการขนส่งได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมระยะทางไกลและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟในภูมิประเทศที่ยากลำบากหรือสภาพอากาศที่รุนแรง ตัวรถไฟได้รับการเสริมโครงสร้างให้มีความทนทานสูง และสามารถป้องกันการโจมตีเบื้องต้นจากอาวุธเบา และการโจมตีทางอากาศบางส่วน 2026 New Militärlogistikzug ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟธรรมดาแต่ถูกออกแบบให้เป็นระบบลำเลียงแบบบูรณาการ มีทั้งตู้ขนส่งยุทโธปกรณ์ ตู้สำหรับบรรทุกยานเกราะรถถังและยานรบประเภทต่างๆ รวมถึงตู้ควบคุมและซ่อมบำรุงแบบเคลื่อนที่ สิ่งนี้ทำให้กองทัพสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมเครื่องจักรกลเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในเวลาเดียวกันยังสามารถทำหน้าที่เป็นฐานปฏิบัติการชั่วคราวระหว่างการรบได้อีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีดิจิทัลที่ถูกบรรจุเข้าไปในระบบควบคุมของขบวนรถไฟ ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจสอบการสั่นสะเทือน การกระจายโหลดน้ำหนักและการควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติทำให้มั่นใจได้ว่าการขนส่งยุทโธปกรณ์ที่มีน้ำหนักมาก เช่นรถถังลีโอพาร์ด 2 หรือยานรบทหารราบพูม่าสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ เพื่อป้องกันการโจมตีจากแฮกเกอร์ที่อาจพยายามหยุดยั้งหรือรบกวนการทำงานของระบบ สำหรับประเทศไทยการศึกษาการพัฒนาของ 2026 New Militärlogistikzug ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากแม้ว่าไทยจะไม่ได้มีการใช้รถไฟทางทหารขนาดใหญ่แบบยุโรป แต่แนวคิดด้านโลจิสติกส์เชิงลึกสามารถนำมาปรับใช้กับเครือข่ายรถไฟในประเทศได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ไทยต้องการเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศ หรือการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในภาวะวิกฤต รถไฟที่สามารถลำเลียงยุทโธปกรณ์และความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็วจะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ต้องการการเคลื่อนย้ายกำลังพลจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้น รถไฟลำเลียงที่มีความสามารถสูงแบบนี้จะช่วยลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มความปลอดภัยของการเดินทางให้กับทั้งทหารและยุทโธปกรณ์ แน่นอนว่ามันจะสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันประเทศ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบความปลอดภัยของ 2026 New Militärlogistikzug ด้านข้างของตู้โดยสารและตู้บรรทุกถูกเสริมเกราะเพื่อต้านการยิงด้วยอาวุธเบา ขณะเดียวกันยังมีระบบตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศและการแจ้งเตือนล่วงหน้า เพื่อให้กองกำลังสามารถรับมือได้ทันทีหากเกิดการโจมตี นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลควบคุมระยะไกลหรือระบบป้องกันเพิ่มเติมได้ตามภารกิจที่ได้รับ ในแง่การออกแบบขบวนรถไฟนี้มีความยาวหลายร้อยเมตร และสามารถบรรทุกตู้ได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่ตู้พลังงานตู้ซ่อมบำรุง ตู้สำหรับยานเกราะไปจนถึงตู้ที่สามารถปรับใช้เป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราว ทุกอย่างเชื่อมต่อเข้ากับระบบเครือข่ายกลางที่สามารถสื่อสารกับดาวเทียมและศูนย์บัญชาการหลักได้ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นฐานทัพเคลื่อนที่บนรางก็ว่าได้ เมื่อเรามองในแง่ประวัติศาสตร์การใช้รถไฟทางทหารไม่ใช่เรื่องใหม่ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 รถไฟถูกใช้ในการขนส่งทหารและยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาล แต่สิ่งที่แตกต่างคือในปี 2026 นี้รถไฟลำเลียงไม่ใช่เพียงการขนส่ง แต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะ ความปลอดภัยขั้นสูง และความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์สงครามยุคใหม่ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า 2026 New Militärlogistikzug อาจกลายเป็นโมเดลใหม่ที่กองทัพหลายประเทศหันมาศึกษา โดยเฉพาะประเทศที่มีเครือข่ายรางกว้างขวาง เช่นจีนรัสเซียอินเดีย หรือแม้กระทั่งประเทศในยุโรปตะวันออก ส่วนไทยแม้จะไม่ได้มีระบบรางขนาดใหญ่เท่า แต่การรบรับใช้แนวคิดนี้เข้ากับระบบขนส่งและยุทธศาสตร์ทหารอาจเป็นสิ่งที่กองทัพไทยให้ความสนใจในอนาคต ในมิติของเศรษฐกิจและสังคมระบบรถไฟลำเลียงทางทหารที่มีประสิทธิภาพยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการขนส่งอาหารน้ำยาและอุปกรณ์กู้ภัยไปยังพื้นที่ประสบภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือไฟป่าระบบที่ออกแบบมาเพื่อสงครามก็สามารถเปลี่ยนบทบาทมาเป็นฮีโร่ในยามวิกฤตได้เช่นกัน จุดเด่นอีกประการที่ควรกล่าวถึงคือความสามารถในการทำงานร่วมกับกำลังรบหลายเหล่าทัพ รถไฟนี้สามารถเชื่อมโยงการทำงานกับกองทัพบกที่ต้องใช้ยานเกราะ กองทัพอากาศที่ต้องการฐานสนับสนุน และกองทัพเรือที่ต้องการขนถ่ายยุทโธปกรณ์ไปยังท่าเรือใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นระบบโลจิสติกส์ที่ช่วยเชื่อมทุกภาคส่วนเข้าด้วยกันอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ 2026 New Militärlogistikzug ไม่ได้เป็นเพียงนวัตกรรมด้านการขนส่งทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์การสงครามในศตวรรษที่ 21 ที่เน้นความรวดเร็วความปลอดภัยและการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับการรบ หากไทยสามารถเรียนรู้และนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับระบบป้องกันประเทศ ก็อาจเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มศักยภาพด้านความมั่นคงของเราในอนาคต นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 2026 New Militärlogistikzug รถไฟลำเลียงทางทหารแห่งอนาคตที่หลายประเทศจับตามอง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเครื่องจักรสงครามและนวัตกรรมทางทหารจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ